น้ำตกสายรุ้งละอองดาว ตำบลบ้านนา อำเภอกะปอ จังหวัดระนอง ว่ากันว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่และสวยในภาคใต้ของเรา น้ำตกสายรุ้งละอองดาวแห่งนี้อยู่ในเขตป่าสงวน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคา โดยการที่เราจะเข้าไปชมน้ำตกเนี่ย เราจะต้องเดินประมาณ 7 กิโลเมตร ซึ่งทางเดินของป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะครบรสมากๆเลยทีเดียว โดยที่เราจะต้องผ่านเข้าไปในป่า ลุยน้ำลำธาร เดินเลาะหินที่ลื่นมาก เดินขึ้นและลงเขาที่ชันมาก รวมทั้งยังได้เจอธรรมชาติที่ชุ่มฉ่ำไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ป่าดิบชื้น และต้นไม้ใหญ่ และทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาสั้นๆก็คือ 2 วัน 1 คืนนั่นเอง เริ่มต้นการเดินทางในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่หน่วยพิทักษ์ป่าเชื่อเหลียง เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองนาคา ซึ่งได้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่ไว้แล้ว จากนั้นเราก็นั่งรถกระบะไปที่จุดเริ่มเดิน ที่ฝายคลองแพรกขวา โดยจากนี้ไปเราก็มาชมกันว่าระหว่างทางเดินไปถึงแคมป์เนี่ยเจออะไรบ้าง เดินมาสักพักก็เลอะซะแล้ว นี่ก็คือด้วงไทโลไบต์นะครับ เป็นด้วงชนิดหนึ่งที่ไม่มีพิษ หากมองผิวเผินอาจจะมีลักษณะคล้ายๆตัวตะขาบ โดยตัวผู้เนี่ยจะมีขนาดเล็ก มีลำตัวยาวประมาณ 8-9 มิลลิเมตรเท่านั้น มีลักษณะเหมือนหิ่งห้อยช้างตัวผู้ และไม่สามารถเรืองแสงได้เหมือนหิ่งห้อยนะครับ โดยด้วงไทโลไบต์เนี่ยจะสามารถพบในป่าดิบชื้นเขตร้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ โดยระหว่างทางเราก็เดินเลาะชายน้ำมาเรื่อยๆ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นหินแล้วก็ค่อนข้างลื่น
ระหว่างทางเดินไปน้ำตกเนี่ยหรือไปแคมป์ก็จะมี เราต้องเดินผ่านพวกน้ำ ลำธารแล้วก็จะมีโขดหิน ซึ่งตรงโขดหินมันต้องระวังเป็นพิเศษเพราะว่ามันค่อนข้างลื่น แล้วก็อันตราย ต้องค่อยๆเดิน แต่ว่าทางเดินค่อนข้างสนุก สำหรับคนที่ชอบผจญภัย
โดยตัวเนี้ยผมคิดว่ามันคือตุ๊กแกบิน โดยตุ๊กแกบินเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายจิ้งจกบ้าน แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย มีจุดเด่นคือมีแผ่นหนังระหว่างนิ้วเท้า และมีแผ่นด้านข้างลำตัว ใช้สำหรับการร่อนจากต้นไม้จากต้นหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งที่อยู่ในระดับต่ำกว่า ตุ๊กแกบินเนี่ยอาจจะพบได้ที่ในป่าดิบและบริเวณที่มนุษย์อาศัยอยู่ ส่วนใหญ่จะพบตั้งแต่จังหวัดประจวบของไทยไปจนถึงแหลมมาลายู หรือจนถึงอินโดนีเซียเลย โดยปกติแล้วเนี่ยหน้าฝนนะน้ำจะค่อนข้างเยอะ แต่ที่มาในครั้งนี้น้ำค่อนข้างน้อย ถ้าน้ำเยอะเนี่ยปกติแล้วอ่ะ การเดินเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นสูงและทำให้เราอ่ะ เดินค่อนข้างลำบากและของที่เราแพ็คมาต้องแพ็คอย่างดีไม่งั้นน้ำเข้าแน่นอน
เขาจองไปแล้วเขาไม่ให้เราแล้ว ครับ จองไปแล้วเขามาก่อนไงเขามาก่อนเขาก่อนเลย
ถึงแคมป์แล้ว ก่อนเที่ยง
โดยเราถึงแคมป์ประมาณเที่ยงบ่ายต้นๆ โดยแคมป์ของที่เนี่ยจะรับรองได้ประมาณ3กลุ่มหลักๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะแบ่งกันดูแล จากนั้นเราก็พักกินข้าวเที่ยง และพักผ่อนตามอัธยาศัย เพื่อเตรียมตัวไปที่น้ำตกสายรุ้งละอองดาวในช่วงเย็นนี้ โดยยังไม่ทันเริ่มเดินเลยฝนก็ตกลงมาซะแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันนะ เพราะว่าเราจะได้เดินขึ้นแบบไม่เหนื่อย ไม่ใช่สิ แบบไม่ร้อน เพราะจากที่ได้สัมผัสในการเดินขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าชันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ โดยระยะทางไปชมน้ำตกก็ประมาณ 2 กิโลเมตร จากแคมป์ โดยช่วงแรกจะเดินเป็นทางชันขึ้นอย่างเดียวเลย แล้วถัดไปก็จะเป็นทางลาดเล็กน้อย ในช่วงสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่าพีคเลยเหมือนกัน ก็คือจะเป็นทางลงที่แบบชันมาก โดยจะมีเชือกให้จับแล้วก็ค่อยๆลงไป ซึ่งในวันที่เรามาเนี่ยก็ฝนก็ตกค่อนข้างแรงเหมือนกัน แล้วก็ระหว่างขาลงเนี่ยก็ต้องระวังด้วย เพราะมันจะมีหิน แล้วก็ระวังลื่น เพราะว่าถ้าลงไปเนี่ยค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว และธรรมชาติระหว่างทางที่เนี่ยค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์เลยมีทั้งต้นไม้ใหญ่เล็กนานาชนิดมากมาย
เราเดินผ่านได้กลิ่นถ้ามันหักเนี่ยก็รู้แล้ว
หอมมาก ไม้หอม
เขาเรียกไม้ ขนแสนขนแสน
กระสุนพระอินทร์ที่น้ำตกละอองดาวใหญ่มาก
เนี่ยแหละน้ำตกสายรุ้งละอองดาว น้ำตกที่ซ่อนอยู่ในป่าลึก แห่งดินแดนภาคใต้ ทุกคนว่าเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ชันมาก
ที่นี่ก็ถือว่าครบรสมากเลยในการเดินป่าที่ได้เจออะไรมากมายแค่2วัน1คืน และผมก็คิดว่าอยากให้ที่นี่ยังคงความสวยงามแบบนี้อยู่ อยากให้ทุกคนที่มาที่นี่หรือที่ไหนๆก็ตาม ช่วยกันรักษาธรรมชาติให้ได้มากที่สุด เอาอะไรมาเราก็เอาสิ่งนั้นกลับไปด้วย ผมคิดว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้ธรรมชาติเปลี่ยนไปแตกต่างจากอดีตของเรา ก็คือมนุษย์ของเรานั่นแหละ ถ้าเราไม่รักษาเขา ใครล่ะที่จะเป็นคนรักษาเขา และหลังจากนี้ผมจะไปเขาไหน โปรดติดตามได้ที่เพจไปเองก็ได้ และช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ
ให้เลสเตอร์ยิง90อีกสักนัดสิจะได้ฟื้นหน่อย